ต้นสาคูจากป่าในหมู่บ้านอายุประมาณ แปดถึงสิบ ปี เส้นผ่านศูนย์กลางขนาด สี่สิบ เซนติเมตร ถือเป็นวัตถุดิบที่นายปรีชาจันย่อง ชาวตำบลโคกยาง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ จะนำไปแปรรูปเป็นแป้งสาคู ส่งขายสร้างรายได้เสริมค่ะ ปรีชาบอกว่าการทำแป้งสาคูต้องอาศัยแรงงานของคนในครอบครัว เพราะเป็นงานที่หนัก ต้องลากลำต้นสาคูท่อนใหญ่ๆออกมาจากป่า จากนั้นก็ผ่าเปลือกออก นำไปขูดให้เป็นขุย แล้วนำไปปั้นเพื่อคั้นเอาน้ำแป้ง แล้วนำไปผ่านกระบวนการอีกหลายขั้นตอน โดยต้นสาคูหนึ่งต้น ความยาวประมาณ แปด เมตร จะได้แป้งสาคูประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม ส่งขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับแป้งสาคูสามารถทำขนมหวานได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลอดช่องสาคู สาคูกวนใส่เนื้อมะพร้าวน้ำหอมอ่อน โดยทำได้ง่ายๆ เริ่มต้นจากการต้มน้ำให้เดือด ค่อยๆเทเม็ดแป้งสาคูลงไป ใช้ไม้พายกวนเพื่อไม่ให้เม็ดติดกัน กวนจนได้ที่ก็เติมน้ำตาล ตามด้วยเนื้อมะพร้าวน้ำหอมอ่อน ราดหน้าด้วยน้ำกะทิก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ
ดอกกระจันอะไรก็ได้